เราบอกกับตัวเองมาตลอดเลยนะว่าเราเนี่ยเป็นคนที่ไม่ได้ชอบเดินป่า หรือว่าอยากจะเป็นผู้พิชิตยอดดอยอะไรแบบนั้นสักเท่าไหร่ ที่ผ่านมาก็แค่ชอบไปถ่ายวิวสวยๆ สัมผัสอากาศดีๆ ไม่ก็อยากเจอความสงบได้มีเวลาพูดคุยกับตัวเอง ได้มาเทสร่างกายตัวเองว่าตอนนี้เนี่ยเราเป็นยังไงอยู่บ้าง ก็น่าจะอะไรประมาณนี้แหละที่เป็นเหตุผลที่ทำให้เราออกเดินป่าเรื่อยมา แต่พอมาช่วงหลังๆเนี่ยเวลามีคนชวนเข้าป่าทีไรเราก็ไม่เคยปฏิเสธเลยนะ รู้ตัวอีกทีก็มาบ่นเหนื่อยอยู่ในป่าเสมอ
เดินกี่ทีก็เหนื่อยออกกำลังกาย ซ้อมมาแล้วก็เหนื่อย ผอมแล้วก็เหนื่อย
ครั้งนี้ก็เหมือนเดิมอีกนั่นแหละ พี่ๆทาง Sea to Summit เขาชวนเรามาเดินป่า 3 วัน 2 คืนที่จังหวัดตากกับกิจกรรมที่ชื่อว่า Trekking Hero Challenge 2024 แล้วก็ในปีที่แล้วเนี่ยเราก็มีโอกาสได้เข้าร่วมเหมือนกัน รอบนี้เราก็เลยตัดสินใจมาอีกรอบนึง ไม่รู้จะเป็นยังไงเหมือนกันนะกับเส้นทางเดินป่าที่มีชื่อว่าดอยทูเล จอวาเล แล้วก็ม่อนคุย เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่า
เจสวัสดีฮะทุกคน ตอนนี้เรากำลังอยู่สุดเขตแดนสยามที่จังหวัดตากนะฮะ
ครับผม อันนี้
<laughs> แล้วก็
ตกมือแมตาวอ
ศพเมยไม่ตะวอเรากำลังจะไปเดินป่ากับ
ฮะ
รายการ Trekking Heroes ปี 2024
แคมเปญ Trekking Hero Challenge ประจำปี 2024 และแคมเปญ Make Time to ดอย
โอ้ สุดยอด
คุยหลวงจอวาเลและทูเลครับ
โอเคครับ นี
นี่มาเป็นพอดนั่งท่องอยู่
่
3 วันอะ
ใช่เพราะว่าเพิ่งตื่นเมื่อกี้จำไม่ได้ด้วยซ้ำว่าจะไปที่ไหนนะฮะ โอเคทีนี้เราก็มากันหลายคนนะ มีบอสณัฐพัฒน์มีพี่หมากปรินเฮ้ยไม่ใช่
เฮ้ย
<laughs> มีพี่หมากเดอะวอล์กเกอร์แล้วก็มีหลายหลายคนเดี๋ยวก็พาไปพบปะ
หมากเดอะวอล์กเกอร์
พูดเจอเอ้ยพูดคุย
เฮ้ยพูดคุย
<laughs> กันระหว่างทางโอเคไปเดี๋ยวไปเตรียมตัว
ผมว่าคุณยังไม่ตื่นจริงๆ
โอเค
<laughs> ไปครับเดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับบล็อกเกอร์และยูทูบเบอร์แล้วก็ติ๊กต็อกเกอร์นะครับ
เอากล้องไปเลยไป
<laughs>
โอเคไปเดี๋ยวเตรียมตัวแล้วก็เริ่มเดินกันทีนี้เราก็ ว้าวขอบคุณครับ
ยินดีมาก
ลาเต้เย็น ได้กาแฟแล้ว
ดูดีอยู่นะ
เดี๋ยวน่าจะตื่นขึ้นมาทันที ขายของนะครับ ทุกคนน่าจะรู้จัก
เอาบ้างเอาบ้าง
เอาไม่ขายของด้วย
ขายอะไรเหรอ
พี่ออนตัวแทนหมู่บ้านนะครับ
อ๋อ สวัสดีค่ะ
นี่
อ๋อตัวแทนหมู่บ้านนะคะ
ตัวแทนหมู่บ้านนะเฮ้ยก็มีน้อง
กินไหม
เอาเลยครับ
ปูตะวันคนดีคนเดิม
ชาดำ
โอเค ไปเดี๋ยวเรา เตรียมตัวเตรียมของแล้วก็ เริ่มเดินกันนะไปดูวิวสวยๆบนเขากันทริปนี้3 วัน 2 คืนใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเค
เป็นแก๊งน้ำไม่อาบ
อาบแล้วเว้ย
<laughs>
ไปฮะเดี๋ยวเรา ขึ้นรถ กระบะกันอีกประมาณ1 ชั่วโมงนิดๆเพื่อจะยังจุดเริ่มเดินนะพร้อมยังผู้ พี่หมาพร้อมไหมครับ
พร้อมครับผม
ไป พี่หมาของเรา ไป
แบงค์อะพร้อมยัง
ไม่ค่อยเลยผมยังง่วงนอนอยู่เลยเนี่ย
เดินอันนี้มันจะไม่เมื่อยเหมือนเดินสะพานเหล็กหรอกมั้ง
เอ้ยสะพานเหล็กแบกหนักกว่านี้อีก
เออใช่ของเล่นหนักกว่านี้
<laughs> วันนี้เดินกี่โลนะพี่
พี่ขอแบบกว้างๆ
คร่าวๆ
7 ถึง 9 โลอ่ะเอาเฉลี่ยที่8แล้วกัน
8โอเค
แต่ร้อนหน่อย
นี่ฮะ มุมโคตรเท่
สู้เขานะแบงค์ แบงค์ทำได้อยู่แล้ว
ผมซ้อมมาแล้ว
เออซ้อมเดิน
ที่เนปาลมา
นี่แม่ขิงด้วยซ้อมไกลด้วย ถ้าเป็นนายต้องทำได้แน่ๆเลยแบงค์ สับอนิเมะสับอนิเมะ
ยังไม่ถึงจะเที่ยงแล้วตอนนี้เรานั่งมาชั่วโมงเกือบ2แล้วมั้งนะ เกือบ2แล้วยังไม่ถึงเลย
เนี่ยเกาะ
โอเคตอนนี้เราก็มา ถึงจุดเริ่มเดินแล้วนะครับ นั่งรถไปเกือบ2 ชั่วโมงได้นะพี่
ใช่ครับ
ไป ทางเอาเรื่องอยู่ เล่นซะหมดแรงนะครับ ทางขึ้นก็น่าจะเอาเรื่องเหมือนกันนี่ ทิ้งดิ่งขึ้นไปเลยแล้วก็ ฟ้าปลอดโปร่งไร้ซึ่งต้นไม้และร่มเงาใดๆ
เผชิญกับแดด
ปะทะแดดโดยตรง
และความชัน
ไปเริ่มเดินกันฮะ Let's go
เราไม่ได้หิว
โอ้เริ่มต้นก็ชันเลยทริปนี้เนี่ยมันต่อจาก ที่ไปเดินลังตังเนปาลมานะ และรู้สึกว่า เหมือนเพิ่งกลับมาจากเดินป่าได้ไม่นาน รู้ตัวอีกทีเนี่ย ก็มาเดินป่าอีกแล้ว ทั้งที่ตอนนั้นนี่บอกถึงว่าเดี๋ยวเว้นสักพักหนึ่งอะไรเงี้ย <laughs> มาแบบ งงๆเมื่อรถเนี่ยมาส่งเราไว้สูงพอสมควรนะ เริ่มเดินปุ๊บมันก็สูงเลยแล้วก็ชันเลย เหนื่อยเลย ได้ไม่ถึง15 นาทีด้วยซ้ำ ไปกัน
ใกล้แล้วครับ
ใกล้อะไร
ใกล้กินข้าวแล้ว
<laughs> อย่ามาหลอกผมนะผมจับระยะทางอยู่
เดินกันมาได้พักใหญ่ก็ถึงเวลามื้อเที่ยง เราว่าเสน่ห์อย่างหนึ่งของการเดินป่าก็คงจะเป็นอาหารกลางวันที่เราได้หาที่สงบสงบร่มไม้นิดหน่อย นั่งกินข้าวกลางป่ากัน เพราะว่าพอเราเหนื่อยมากๆเนี่ย ไม่ว่าอะไรที่อยู่ตรงหน้าหรือว่าอะไรก็ตามที่เราพกมาเป็นมื้อกลางวัน มักจะอร่อยขึ้นเสมอ
ทั้งคู่แน่เลย
ทุกคนแหละทุกคนก็สามารถทำได้แบบหาเหลี่ยมเนาะจนกว่าจะเจอ
จำได้ตอนมันไปถ่ายเดอะมอลล์แล้วพี่เขาขอด้านนี้
ผ่านไปแล้วเกือบ3 กิโลนะ2 กิโลกว่าๆทางเริ่มไม่ชันเหมือนช่วงแรกแล้ว เริ่มเป็นทางแบบชันนั่นแหละแต่ว่า ไม่ได้แบบทิ้งดิ่งขนาดนั้น เหนื่อย มันร้อนอะ ร้อนมาก ตอนนี้น่าจะเหลือสักประมาณ 4-5 โลนะ เพิ่งแวะกินมื้อเที่ยงไปเหนื่อยเหมือนกันนะ ไม่ชินเลย เดินกี่ทีก็เหนื่อย ออกกำลังกาย ซ้อมมาแล้วก็เหนื่อย ผอมแล้วก็เหนื่อย โอเค ไปกันต่อจ้ะ
ช่วงหลังของการเดินวันแรกเราจะเข้าป่ากัน เป็นป่าที่ค่อนข้างจะเย็นสบาย ผิดหูผิดตากับการเดินในช่วงแรก เราใช้เวลาอยู่ในป่าไม่ถึงชั่วโมง และแล้วเราก็มาถึงจุดแคมป์และก็เป้าหมายของวันนี้
อิ่มแล้วนะ ว้าวดีจัง
ตอนนี้ มาถึงแคมป์คืนที่1แล้วนะครับ เดินไปประมาณกี่ชั่วโมงได้ครับพี่ทั้งหลาย
3 ชั่วโมง 40ครับพี่ใหญ่บอกมา
จริงเหรอเป๊ะขนาดนั้นเลยพี่ขอบคุณมากครับที่จับไว้ขอบผมหายไปแล้ว
จริง
เหนื่อยไหมครับทุกคน
โอ้สบายชิล
ชิวๆ โอเค
สบายมากจริง
ไปเหนื่อย
เหมือนเดิน
โอเคเหนื่อย
นี่นึกว่าแค่ครึ่งทางนะจริงๆ
โอเคเก่งกันสุดๆไปเลย
คือแรงเหลือเยอะมาก
เหนื่อยคนเดียวก็ได้ เดี๋ยวเราไป นั่งพักเหนื่อยก่อนแล้วก็เดี๋ยวกางเต็นท์หาที่นอนกันแล้วเดี๋ยวเก็บภาพบรรยากาศ บนนี้ให้ดูนะครับ
เราก็เดินมาถึงยอดดอยจอวาเล เป็นจุดหมายในคืนที่1 และก็เป็นที่นอนในคืนนี้ มาถึงก็ทุกคนก็ต่างแยกย้ายไปจัดเตรียมที่นอนแล้วก็กางเต็นท์ของตัวเอง บรรยากาศบนนี้เป็นลานโล่งๆ อากาศดีเย็นสบาย มองเห็นวิวภูเขาได้อย่างชัดเจน ใช้เวลานั่งพักกันอยู่พักใหญ่ และเมื่อทุกคนมาพร้อมกัน เราก็มีกิจกรรมสนุกๆให้เล่นกันนิดหน่อย
G2 แล้วก็เกเกอรี่นะครับวันนี้มีกิจกรรมนะครับจะให้ทุกคนร่วมสนุกกันนะครับ โดยกติกาของเราก็คือ ให้ทุกคนนะครับจับกลุ่ม 4 ถึง 5 คนนะครับ แล้วก็มาเลือกเต็นท์ด้านหน้าตรงนี้นะครับ เลือกแล้วก็เอาเต็นท์เนี่ยไปกางให้มันถูกต้องนะครับ แล้วก็มีแผ่นรองนอนด้วย จะหยิบตัวไหนก็ได้นะครับอ่ะพอหยิบทั้งเต็นท์แล้วก็แผ่นรองนอนไปแล้วเนี่ย ทุกคนทุกทีมจะต้องช่วยกันกางเต็นท์
กิจกรรมแรกของวันนี้นั่นก็คือการแข่งกันประกอบเต็นท์โดยแบ่งกันเป็นทีมต่างๆ และอย่างที่ทุกคนเห็นแหละ ไม่มีใครจริงจังสักเท่าไหร่
มันสลับกัน
และแล้วช่วงเวลาที่นักเดินป่าทุกคนเฝ้ารอแล้วก็รอคอย อาจจะเป็นรางวัลหรือไม่ก็เป้าหมายของใครหลายๆคนที่เลือกมาเดินป่าหรือว่าชอบในการเดินป่าเลยก็ได้ นั่นก็คือช่วงเวลาของพระอาทิตย์ตกยามเย็นบนยอดเขา
I ain't afraid of the dark. 'Cause once you let the light in, you won't see the beautiful stars shining down from afar. No, I ain't afraid of the dark.
พอแสงลงเราเห็น ภูเขาแบบชัดมากๆเลย สวยมากเลยวันนี้ ว้าว
หลังจากที่เราดื่มด่ำกับช่วงเวลาของพระอาทิตย์ตกได้ไม่นาน เรื่องราวแล้วก็โมเมนต์ดีๆอีกหนึ่งเรื่องก็เพิ่มขึ้น นั่นก็คือพี่เพิ่มแล้วก็พี่เบนซ์ซึ่งเป็นผู้ร่วมทริปนี้แล้วก็เป็นเพื่อนกับพี่มากได้ขอแต่งงานกัน ขอแสดงความยินดีกับพี่ๆทั้งสองคนผ่านวิดีโอนี้ด้วยนะครับ
ผมรับถ่ายดีนะครับ
จ้างเลยวันนี้ ใส่ยังไงเนี่ย กูใส่ไม่เป็นด้วย
เขินทำไมเนี่ย
ถือว่าวันนี้ผมทำแบบทดสอบเขา
อ่า
ผมพาเดิน6 ชั่วโมงเขาไม่บ่น
นั่นแปลว่า
ถือว่า เหมาะกับการเป็นภรรยาผม
อ่ะ
เอาตบมือสิพวกเรา
แปะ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 ถ่ายรูปถ่ายรูป
เจ้าบ่าวจุ๊บเจ้าสาวได้ครับผม
โอบไว้ก็ได้ครับโอบหลังโอบหลัง
โอ้โห
เออ
เพราะว่าแบบเรื่องแย่ๆอะไรเบนเป็นคนบอก
Good morning ครับ สวัสดียามเช้านะครับ ตอนนี้6:30เลย อากาศ เย็นมากเมื่อคืน นอนไม่ค่อยหลับ มันเอียง <laughs> นี่เดี๋ยวกำลัง หาที่ดูพระอาทิตย์ขึ้นกันอยู่นะ นี่บรรยากาศ อันนี้เดินมาพักนึงแล้ว แต่ก็ยังไม่เจอทุกคนว่าเขาไปที่ไหนกัน หมอกแบบ มันอยู่สูงมาก เดี๋ยวลองเดินไปอีกฝั่งดูว่าจะเจอคนอื่นหรือเปล่า เขาออกกันมาก่อนแล้ว เราเพิ่งตื่น ง่วงนอนมากเลย ต้องเติมน้ำ
มันมีขีดบอก
มื้อเช้า วันนี้ เป็น ข้าวต้มแห้งหมูสับ อร่อย นี่ก็ ออกมาจากจุดแคมป์จอวาเลประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับ นี่มันจะเป็นทางแยก ทางนี้จะกลับคุยหลวงก็คือกลับทางที่เรามา ส่วนทางนี้จะ เป็นทางไปดอยทูเลนะก็เดินกลับมาประมาณครึ่งชั่วโมงประมาณ1 โล เพื่อมาเจอตรงกลาง เป็นไงบ้างน้องภูกา
ย้อนกลับมาไกลกว่าที่คิดนะ ตอนแรกคิดว่านิดเดียว เอาเรื่องอยู่
เอาเรื่องเฉย โอเค ออกจากป่าแล้วตอนนี้เรามาอยู่บนยอดแล้วนะ ก็จะ บนยอดเลยเดินบนสันเขาไปเรื่อยๆทางนู้นนะฮะนี่ ก็เดินเลาะไปเรื่อย อย่าลืมเอาเสื้อกันแดดกันมาด้วยนะฮะ อันนี้ก็ลืมนะฮะก็เลย ยืมพี่หมากขอบคุณพี่หมาก มากๆนะครับ ไม่งั้นเนี่ย ไม่รู้จะถึงก่อนหรือว่าจะไม่ก่อน โอเคไป อุ้ยวันนี้โคตรดีเลย
การเดินในวันที่2จะเป็นการเดินบนสันเขาไปเรื่อยๆและเช่นเดิมอุปสรรคของเรานั่นก็คืออากาศที่ร้อนสุดๆใครมาก็อย่าลืมพกเสื้อกัน UV มาด้วยนะครับเตือนแล้วนะ เราก็เดินไปเรื่อยๆนะครับวันนี้เนี่ยสำหรับเราเลยถือว่าเดินไม่เยอะมากแล้วก็วิวสวยตลอดทางใช้เวลาไม่นานเราก็มาถึงจุดที่ชื่อว่าดอยทูเล
และแล้วอุ้ยลงมา และแล้วเราก็มาถึง ผู้พิชิตไหนไปผู้พิชิตดอยทูเลนะครับความสูง 1,350 เมตร เหนือระดับน้ำทะเลเป็นไงบ้างครับน้องภู
เฮ้ยมัน
เย่ เอ้ยไม่เหนื่อยนะวันนี้
ใช่ใช่ใช่
เดินไป1 ชั่วโมง 40 นาทีเท่านั้นเองนะครับเดี๋ยวเมื่อกี้ถามพี่ที่เดินสวนมาก็คือ ข้างล่างเนี่ยก็จะเป็นแคมป์และจุดแคมป์และเส้นนี้เราสามารถเดินได้2รูทก็คือจะ ขึ้นทูเลวันแรกก็ได้หรือว่า ขึ้นจอวาเลวันแรกก็ได้นะครับก็สวนกันนะก็ลองเลือกดูนะครับใครจะมา วิวดีนะเอาจริงเดินไม่ได้ยากมากนะครับ
เหมือนถ้าแบบเดินเรื่อยๆนะไม่รีบอะนะ
ถ้าไม่รีบเนาะ
เออดีเพราะว่าวิวข้างๆระหว่างทางมันสวย
ไม่เหนื่อย ใช่
สวยเวอร์มาก
ติดก็แค่นี่แหละร้อนหน่อยแค่นั้นเอง ไม่หน่อยละร้อนเลยไปเดี๋ยวเราไปจุดกางเต็นท์กันแล้วเดี๋ยวเราแสงเย็นกันนะครับเห็นเขาว่านะพี่เขาบอกมาว่า มันมีจุดให้เล่นน้ำด้วยไม่รู้ต้องเดินหรือว่าอะไรยังไงเหมือนกันเดี๋ยวถ้ามีนี่ก็สุดยอดมาก ไปเดี๋ยวเรา ไป ปักหลักก่อน กลางเต็นท์นะฮะ ตอนนี้ก็ จะเที่ยงแล้ว เดี๋ยวว่าจะไป น้ำตกกันนะครับ ที่เซอร์ไพรส์อย่างหนึ่งก็คือมาถึงเนี่ยจุดที่เราตั้งแคมป์กันเนี่ยมีลำธารล้อมรอบเลยทุกคน ซึ่งนั่นแปลว่าเราสามารถอาบน้ำและเล่นน้ำได้นั่นเองโคตรดี มันกลายเป็นสิ่ง ที่โหยหานะลำธารอะไรเงี้ย
แบบเราเดินมาเยอะๆแล้วก็มาถึงแบบลำธารไง
นี่
สบายใจ
ถ้าไม่ติดว่าเดี๋ยวเขาจะไปน้ำตกกันเนี่ยลงน้ำไปแล้วนะ โอเคเดี๋ยวน่าจะเดินไปน้ำตกอีกสักหน่อยแล้วก็ ไป กินข้าวกันนะหรือไม่ก็กินข้าวเลย
มื้อที่อร่อยที่สุด
มื้อที่อร่อยที่สุดหมูนี่จัด น้ำตกกันนะ เดินประมาณ200 เมตร ว่าจะไปล้างตัวอาบน้ำสักหน่อย ไม่อาบน้ำมา2 วันเต็มๆแล้ว เมื่อกี้ งีบไปแป๊บหนึ่ง โล่งเลย เป็นบ่อเลย ดูดิ ว้าว ดู น่าอาบน้ำมาก โอ้โหตรงนี้โคตรสวย
มันมีตรงบ่อสุดท้ายด้วยนะครับ
ร่องนู้นแหละครับ
ใช่ตรงสุดๆเลยมันจะเป็นแอ่งบ่อเดียว
โอ้
ได้ครับ แต่ว่าระวังอาจจะต้อง
โอ้
ตกหน่อยนะ
ดูร่องนี้ดิ
ว้าว ผมยังเดินไม่ถึง
โหดูตรงนี้ดิ โคตรดีเป็นเหมือนที่ได้รับ ดูมอสบนหิน ว้าตายแล้ว อะไรครับเนี่ย ว้าวโคตรดี ว้าว
ดีจัด
ดีจัดเลยทุกคน เป็นทำเลเล่นน้ำที่บ้าบอมาก อันนี้คือเซอร์ไพรส์มากเพราะว่าทริปนี้ไม่ได้ดูรีวิวอะไรมาเลย ว้าว โอ้
มาแล้วค่ะ
เป็นไงยังเกินไป
โคตรฟินโคตรฟินมาแล้วมาแล้ว นี่มันอ่างฟรีเลยนะไม่ต้องจ่ายตังค์สักบาท
โอ้เย็นจัด
กล้ามเนื้อได้รับการฟื้นฟู
โอ้
สรุปกระทิวกิน
โอ้
ไม่กล้าจุ่มว้า ลึกจัด
ว่ายมาเลย
นี่เป็นพี่น้องกันนะ
เย็นมาก แต่ว่า เด่นนะมันเป็นมุมลับเลยเป็นร่องหินแล้วก็มีน้ำตรงกลางแล้วก็ไหลลงหน้าผา สวยมากแบบ เหมือนธรรมชาติสร้างไว้แบบพอดีดิ ว้า น้ำมันอยู่ในตู้เย็น
เราลงกันเร็วเกินไปหรือเปล่า
ว้าว หายเหนื่อยแล้วครับ ดูวิวข้างหน้าดีกว่า มีนางแบบของเรา มีบิกินี่ไหม
ว้าว ออกมาแต่ไม่บิกินี่เลย
ขอดูหน่อยขอดูหน่อยมีอะไรข้างหน้า
ระวังนะแบงค์
เป็นเหวเลย อ๋อเป็นน้ำตก
น้ำตกเขียว
โอ้น้ำตกอันลึกลับ เฟรมนี้โคตร
ชอบเลยที่ตุ้มจะไปอ่ะ คุ้มไหม
ตรงนี้สวยกว่าวิวคุณ น้ำตกดีมากทุกคน หนำใจสุดๆเดี๋ยวเราก็น่าจะ กลับไปเปลี่ยนเสื้อผ้า จัดที่นอนนะ ตอนนี้มันบ่าย 2เอง เดี๋ยวเขามีเล่นกิจกรรมกันทีตอน4 โมง ก็ เจอกันช่วงเย็นๆเลยนะครับเก็บบรรยากาศ พระอาทิตย์ตกมาฝากกัน อันนี้เหนื่อยอยู่เพราะว่า ทางขึ้นน้ำตกมันชัน
ช่วงเย็นในวันที่2หลังจากได้ดื่มด่ำแล้วก็เล่นน้ำตกกันอย่างสมใจ เราก็มาเล่นเกมกันต่อเกมในวันนี้เนี่ยจะเป็นการจับทีมแข่งกันจัดกระเป๋าทีมไหนจัดได้เบาที่สุดชนะไปได้คะแนนเยอะที่สุด แล้วก็เช่นเดิมอย่างที่ทุกคนเห็นในวิดีโอนั่นแหละเขาแข่งกันขำๆไม่มีใครจริงจังเลยจริงๆนะ
ถึงเวลายามเย็น วันที่2บนทูเล หลังจากเล่นเกมกันนะครับ ตอนนี้ประมาณ 5:30 วิวตรงหน้าคือสวยมาก แบบเห็น layer ภูเขากับ แสงอาทิตย์ โหสวยมากเลย ดูดิ สวยไหม ข้างหลังเขาก็ กำลัง มาชมวิวกันอยู่ถ่ายรูปเล่น สวยมากเลยนะเราว่าเป็นดอยที่คุ้มมากกับ3 วัน 2 คืนเนาะ มีโอกาสก็อยากให้มากันนะครับ วิวดี วันนี้ก็มีน้ำตกให้เล่นมีน้ำให้อาบ มีห้องน้ำสบายเนาะ
ถึงจะเห็นภาพพระอาทิตย์ตกหลายต่อหลายครั้งแล้วในชีวิต แต่กลับไม่เคยรู้สึกเบื่อเลยสักครั้งนะ มันยังคงงดงาม แล้วก็แฝงไปด้วยความทรงจำที่เกิดขึ้นในทริปนี้ เรื่องราวระหว่างทางยังคงทำให้ปลายทางเนี่ยน่าจดจำได้ดีเสมอ อาจจะเป็นคำพูดที่ดูเป็นคำคมหน่อย แต่ว่าทั้งหมดมันก็เป็นเรื่องจริง แล้วก็เราปฏิเสธกันไม่ได้ ในความคิดของเราเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ตอนนี้เนี่ยการเดินป่ากลายเป็นที่นิยมของผู้คนมากขึ้น นอกจากการไม่ได้สัมผัสวิวแบบนี้ ก็คงเป็นการที่เราได้ใช้เวลาอยู่กับปัจจุบัน น่าแปลกที่สิ่งง่ายๆกับเป็นเรื่องยากในชีวิตปัจจุบันตอนนี้ เอาจริงเราก็เป็นนะ เวลาอยู่ในชีวิตประจำวันหรือว่าเวลาทำงานเนี่ย เรามักจะคิดถึงเหตุการณ์ในอนาคตที่ยังไม่เกิดขึ้น จนลืมไปว่าปัจจุบันเนี่ยเราทำอะไรอยู่ การเดินป่าก็คงจะช่วยทำให้เราเนี่ยได้อยู่กับปัจจุบันมากขึ้น มองไปแค่วิวตรงหน้า ตัดขาดออกจากโลกออนไลน์ที่อาจจะเต็มไปด้วยเรื่องราวด้านลบ บางทียอดดอยก็เป็นแค่ข้ออ้างหรือว่าที่หลบภัย ของใครหลายๆคนที่เลือกมาเดินป่าเท่านั้นเอง แต่เมื่อผู้คนหันมาเข้าป่าแล้วก็สนใจธรรมชาติมากขึ้น ธรรมชาติก็คงถูกทำลายมากขึ้นเช่นกัน อย่างน้อยๆเราเป็นนักท่องเที่ยวเราเป็นคนชอบเดินป่าก็อย่าลืมช่วยกันรักษาความสะอาดช่วยกันดูแลสถานที่ท่องเที่ยวเหล่านั้น จะได้มีที่สวยๆให้เราหลบภัยความวุ่นวาย ให้เราได้แอบหนีมาใช้ชีวิตในป่ากันอีกนานๆ
ต้มซุปไปแล้วค่ะ
จากโอย
เป็นไงบ้างข้างบนวันนี้สวยไหม
สวยครับต้องถามพี่หมาก
อ้าวพี่หมากก็ได้
เพราะพี่หมากมาดูพระอาทิตย์ขึ้น
Very good
แค่นั้นเหรอสั้นจัง
สวยมาก สวยมาก
โอเคยาวขึ้นมาหน่อย
สวยจริงเป็น layer ภูเขา
เอ้ย นี่เรามีตัวแทนไปแล้วเราไม่ต้องไปหรอก
มาสรุปทริปนี้กันสักหน่อยสำหรับเรามันเป็นเส้นทางเดินป่าที่ ดีมากๆเลยนะ วิวแล้วก็บรรยากาศต่างๆในการเดินเนี่ยก็คงไม่ต้องบรรยายอะไรมากแล้ว เพราะว่าทุกคนก็คงจะได้เห็นไปแล้วในตลอดวิดีโอที่ผ่านมา แต่ที่ทำให้ทริปนี้มันมีเรื่องราวน่าประทับใจก็คงจะหนีไม่พ้นพี่ๆน้องๆเพื่อนๆที่ได้พบเจอกันในทริปนี้ อยากจะบอกว่ายินดีที่ได้เจอทุกคนมากๆนะครับ หวังว่าเราจะได้เจอกันอีกบนดอยสักดอยหนึ่งสำหรับใครที่กำลังสนใจเส้นทางดอยม่อนคุย จอวาเลแล้วก็ทูเลนี่อยู่ เราก็อยากให้มาสัมผัสสักครั้งนะ มันคุ้มค่ากับแรงแล้วก็เวลาที่คุณเสียไปแน่นอน